แคนาดาเหมาะกับใคร บ้าง หรือไม่เหมาะกับใครบ้าง ผมไม่สามารถที่จะบอกว่าใครควรจะอยู่ มาแคนาดาหรือใครควรจะกลับไป อันนี้ผมไม่ขอตัดสิน เพียงแค่ผมจะบอกว่าเงื่อนไข ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สมมุติว่าคุณมีงานดีๆอยู่แล้ว ที่เมืองไทยมีชีวิตที่ดีๆ มีสิ่งแวดล้อมที่ดีๆ เพียงแค่คุณเบื่อประเทศไทย หรือคุณเบื่อการทำงานในเมืองไทย คุณ ควรจะเปลี่ยนงานไหมหรือจะเปลี่ยนประเทศก็แล้วแต่ เพียงแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนประเทศแล้วย้ายมาอยู่แคนาดา คุณควรจะ ลาพักร้อนแล้วมา เที่ยวแคนาดาโดยใช้ชีวิตแบบ ไม่ใช่นักท่องเที่ยว ใช้ชีวิตแบบคนที่มาอาศัยอยู่ในแคนาดาจริง ๆ นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่า คุณควรจะอยู่หรือไปลอง มายืนรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์ ตอนอุณหภูมิติดลบเยอะๆ ลมแรงๆ หิมะ ลมกระโชก แล้วคุณจะ ตัดสินใจเองได้ว่าควรจะ มาอยู่หรือไม่อยู่นะครับ